สวัสดีครับ พี่เก่งนครินทร์ยาโนนะครับ ปัจจุบันนี้เป็นเจ้าของแบรนด์ Yano PINTUCK ครับ สินค้า Yano PINTUCK ของเรานะครับ เราจำหน่ายผ้าตีเกล็ด ใช้เทคนิคในการตัดเย็บจีบผ้าเนี่ยนะครับทำให้เกิดเป็นเทคนิคพื้นผิวบนเสื้อผ้าครับสำหรับเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครของแบรนด์ Yano PINTUCK นะครับ เราจะคำนึงถึงคุณค่าของคนที่ทำงานฝีมือ โดยการที่นำเอางานเย็บปักถักร้อยนะครับนำมาทำในงานผลิตภัณฑ์ของเราสองเนี่ยเราคำนึงถึงผู้สวมใส่ครับ เพราะงานเสื้อผ้าของ Yano PINTUCK เอง เราจะเป็นสไตล์ของ Inclusive Fashion ที่จะเหมาะสมสำหรับเพื่อทุกคนสำหรับรางวัลที่ภาคภูมิใจของเรานะครับ คือรางวัลศิลปินศิลปาธรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาขาศิลปะการออกแบบ ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ Yano PINTUCK นะครับ ทุกท่านสามารถมาเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ของเราได้ครับ เราจำหน่ายที่เดียวเท่านั้นที่ตลาดจริงใจทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลาตั้งแต่หกโมงครึ่งตอนเช้าจนถึงเวลาบ่ายสามโมงนะครับ ที่เดียวเท่านั้นครับ
ผมนายจันคำปูเป็ดนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าครูตุ้ยเนาะนะครับในชุมชนนะครับบ้านหลายแก้วอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ครับแบรนด์เราเนี่ยเป็นที่มาของกลุ่มทอผ้าบ้านหลายแก้วนะครับสินค้าที่เราขายปกติแล้วดั้งเดิมน่าจะเป็นพวกผ้าสิ้นเสื้อกะเหรี่ยงเฉยๆเราก็จะดีไซน์อะไรใหม่ๆเข้ากับยุคสมัยใหม่อย่างเช่นเสื้อสมัยใหม่ให้เข้ากับวัยรุ่นหนุ่มสาวเอกลักษณ์ของเราเนี่ยก็คือว่าย้อมสีธรรมชาติเรื่องราวของลายผ้าเนี่ยจริงๆแล้วของดอยเต่าเนี่ยมีเฉพาะถิ่นคือมีลายไก่กองเป็นเอกลักษณ์ตัวตนซึ่งลายพวกนี้จะพบหาที่อื่นไม่ได้โดยโดยธรรมชาติเลยนะครับไม่มีลายอื่นคือลายนี้เป็นลายประจำถิ่นประจำเอกลักษณ์ตัวตนของเขาครับ แล้วก็ได้รางวัลเพชรราชภัฏเพชรล้านนาของราชภัฏเชียงใหม่ครับมาพบกันได้ที่นี่นะครับตลาดจริงใจนะครับวันเสาร์อาทิตย์นะครับหกโมงครึ่งนะครับถึงบ่ายสามโมงนะครับ